YG baby, YG baby.
I think there were like 9 girls. They were planning on creating a big group.
สี่สาว BLACKPINK ออดิชั่นเข้า YG กันยังไง บางคนออดิชั่นเข้าสาขานักแสดงด้วยซ้ำ กว่าจะได้เดบิวต์4คน ตอนแรกมีกันอยู่ตั้ง 30 คนแน่ ทุกคนรู้กันไหมคะว่ากว่าจะได้ member มาเป็นสี่สาว BLACKPINK ในปัจจุบัน ซึ่ง member แต่ละคนก็กลายเป็นคนที่โด่งดังในระดับโลก ลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่นั้น ต้องผ่านเหตุการณ์ผ่านขั้นตอนที่หลายคนคาดไม่ถึงมามากมายเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาย้อนดูกันว่าสี่สาว BLACKPINK ออดิชั่นกันยังไง อะไรที่ทำให้พวกเธอมาเจอกันที่ YG ได้นะ มาเริ่มกันที่เจนนี่ สาวเกาหลีที่ไปเรียนที่นิวซีแลนด์ตอนอายุ 10 ขวบ และอยู่ที่นั่นนานถึง 5 ปี ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานเต็มที่ แต่พออยู่มาวันหนึ่งเจนนี่ก็นั่งคิดว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศคนเดียวโดดเดี่ยวต่อไป หรือจะกลับบ้านที่เกาหลีไปอยู่กับครอบครัวดี แต่ก็คิดว่าถ้ากลับเกาหลีเนี่ยจะไปทำอะไร เธอมีเป้าหมายอะไรในชีวิตบ้างกันนะ ตอนนั้นเจนนี่ได้ฟังเพลง K-POP แล้วก็ชอบมากๆ เลยจะลองมาทางสายงานดนตรีดู จากนั้นเจนนี่ก็กลับมาเกาหลีในปี 2010 และออดิชั่นเข้า YG โดยตรงเลย เพราะเจนนี่อยากเข้า YG มาตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์แล้ว ในปีเดียวกันนั้นเจนนี่ก็ผ่านเข้าออดิชั่นและเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึกในค่าย YG หลายปีต่อมาเธอก็ไปโผล่อยู่ในมิวสิกวิดีโอของ GD ในเพลง That XX หลังจากนั้นเจนนี่ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะได้ไปอยู่ในเพลงของศิลปิน YG หลายคนเลย พอมีประกาศว่าเจนนี่คือหนึ่งในสมาชิกของ BLACKPINK ก็ทำเอาติ่งตึกดำดีใจกันยกใหญ่เลย ภายหลังเจนนี่ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ในตอนนั้นเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เดบิวต์จริงๆ กังวลมากเลยทีเดียว คนต่อมาลิซ่าสาวไทยหนึ่งเดียวของวง ก็เริ่มจากการที่เป็นคนที่ชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ได้เข้าทีมเต้น ซึ่งก็ได้ cover เพลงของ K-POP บ่อยมากๆ จนมีความฝันอยากจะเป็นศิลปิน K-POP และในปี 2010 YG ก็มาจัดออดิชั่นที่ประเทศไทย ลิซ่าก็เลยไปออดิชั่น แล้วก็เข้าตากรรมการอย่างจัง ลิซ่าผ่านออดิชั่นมาได้เพียงคนเดียว จากผู้สมัครทั้งหมด 4,000 คน และมีเรื่องเล่าจากลิซ่าด้วยนะ ว่าทรงผมสั้นๆของลิซ่าในวันออดิชั่นนั้น คือไม่ใช่ว่าเป็นทอมบอยแต่อย่างใด แต่ตอนนั้นลิซ่ากำลังอินซีรีส์เรื่อง Coffee Prince ที่นางเอกตัดผมสั้นปลอมเป็นผู้ชายนั่นเอง ลิซ่าชอบนางเอกมากก็เลยตัดผมตามนะคะ ก็ดูคล้ายอยู่นะว่าไปเท่นะ เธอเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึก YG และย้ายไปที่เกาหลีในปี 2011 ตอนนั้นลิซ่าพูดเกาหลีไม่ได้เลย เธอต้องฟันฝ่าอุปสรรคที่เรียกว่ากำแพงภาษาอย่างหนัก ไปพร้อมกับการฝึก skill ของไอดอลด้วย โชคดีมากๆที่มีเพื่อนเด็กฝึกอย่างเจนนี่ จีซู โรเซ่คอยช่วยเหลือทำให้ผ่านมาได้นั่นเอง จากนั้นในปี 2012 YG ก็ปล่อยคลิปที่กลายมาเป็นไวรัลและตำนานหนึ่งของลิซ่าเลย นั่นก็คือคลิป Who's That Girl คลิปเต้นที่ไม่มีข้อมูลบอกเลยว่าคนในคลิปคือใคร แต่สาวคนนั้นนะคะเต้นได้สุดยอดมากๆ จนหลายคนปักเมนกันตั้งแต่ยังไม่รู้ชื่อกันเลยทีเดียว ต่อมาลิซ่าก็ได้ไปโผล่แวบๆนะคะ อยู่ในมิวสิกวิดีโอของแทยังในเพลงติงกาติงกา แล้วก็ได้เป็นนางแบบให้กับแบรนด์โนนากร แบรนด์ street fashion ของ YG รวมกับ BI และ Bobby วง iKON ด้วย ลิซ่าก็ได้มีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด YG ก็ได้ประกาศว่าลิซ่าคือหนึ่งในสมาชิกของ BLACKPINK และเธอเป็นศิลปินในสังกัด YG คนแรกที่เป็นคนไทยด้วย ทำเอาฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ ชาวไทยเองก็เอาใจช่วย และกลายเป็นแฟนคลับของเธอกันครึ่งค่อนประเทศกันเลยนะ คนถัดมาคือจีซู สาวเกาหลีที่enjoy กับการใช้ชีวิตแบบอิสระเสรี ชอบร้องเพลง entertain ญาติๆในงานสังสรรค์ของครอบครัว โดนชมบ่อยๆ จนเริ่มมีความกล้า อยากจะลองทำงานในสายวงการบันเทิงดู ตอนนั้นเป็นช่วงมัธยม ต้องเริ่มหาเส้นทางอาชีพแล้ว และช่วงนั้นก็มีค่ายเปิดออดิชั่นอยู่ 2-3 ค่าย เธอไม่ค่อยรู้จักค่ายอะไรพวกนี้มากนัก แต่ YG เป็นค่ายที่ตอบกลับมาเร็วที่สุด จีซูจึงไปออดิชั่นที่ค่าย YG ในปี 2011 แต่สาขาที่จีซูไปออดิชั่นในตอนนั้น คือสาขานักแสดงไม่ใช่ศิลปินไอดอลแต่อย่างใด ตอนที่จีซูกำลังแสดงความสามารถในขั้นตอนการออดิชั่น ด้วยความที่หน้าตาดีและดูมีความสามารถ กรรมการก็เลยให้เธอร้องเพลงแบบไม่ใช้ไมโครโฟน จีซูก็เลยร้องเพลง I Have a Lover ไป และตอนนั้นเธอสวมแหวนด้วย ก็เลยโดนถามว่ามีแฟนเหรอ จีซูก็ตอบไปว่า อ๋อ ก็แค่แหวนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ สาวคนนี้ จีซูได้รับการติดต่อจาก YG ว่าเธอออดิชั่นผ่านในวันนั้นเลย YG บอกว่าให้เข้าตึกมาซ้อมในวันถัดไปได้เลย ก็คือจีซูออดิชั่นสาขานักแสดง แต่ผ่านออดิชั่นมาเป็นเด็กฝึกเพื่อที่จะเป็นศิลปินเคป๊อปแบบงงๆเลยนะคะ จีซูเข้าฝึกในช่วงปิดเทอมพอดี และพอจะเปิดเทอมเธอก็คิดว่าถ้าอยากจะฝึกซ้อมต่อเนี่ยก็ต้องลาออกจากโรงเรียน อาจจะเพราะว่าจะได้มีเวลาซ้อมมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ สุดท้ายจีซูก็เลยตัดสินใจเข้าไปโรงเรียน และประกาศว่าจะลาออกทันทีเลย โดยไม่บอกเหตุผลกับเพื่อนๆเลยนะคะ ตอนเป็นเด็กฝึกเธอเคยถูกสตาฟบอกว่าให้ลดน้ำหนัก จีซูบอกว่าฉันรักร่างกายของฉัน แม้ว่าฉันจะอ้วนก็ตาม ตึงสุดๆเลยนะคะ ในปี 2012 YG ก็ได้ลงรูปจีซูโดยไม่บอกชื่อ พร้อมกับแคปชั่น Who's that girl? หลังจากนั้นจีซูก็ได้ไปปรากฏตัวในโฆษณาทีวี มิวสิกวิดีโอ หรือแม้กระทั่งละครโทรทัศน์ก็ด้วย จนแฟนๆพูดกันว่าจีซูเนี่ยมีประสบการณ์ทุกอย่างยกเว้นเดบิวต์ นอกจากนี้เธอยังมีการถ่ายโฆษณาเกมมือถือ กระเป๋าเดินทาง สมาร์ทโฟน ชุดนักเรียน และกล้องถ่ายรูปด้วย อย่างเนี่ย sense ดีจริงๆเลยนะ เพราะท้ายที่สุดแล้วจีซูก็ได้เป็นหนึ่งใน member ของ BLACKPINK และเป็นนักร้องที่เสียงมีเสน่ห์มากๆ ถึงแม้ตอนแรกจีซูจะออดิชั่นเป็นนักแสดงก็ตาม และมาถึงคนสุดท้าย โรเซ่ สาวผมทองที่ตอนเด็กนั้นผมดำนะคะ โรเซ่เป็นชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่กับครอบครัวในประเทศออสเตรเลีย โรเซ่เป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีและร้องเพลงมากๆ อยู่ที่บ้านเนี่ยก็เล่นเปียโน ดีดกีตาร์ ร้องเพลงจนดึกดื่นเลย โรเซ่บอกว่าตอนนั้นมีหลายค่ายที่ไปเปิดออดิชั่นที่นั่น แต่พ่อของโรเซ่ไปเห็นว่า YG เปิดประกาศออดิชั่นที่ออสเตรเลียเหมือนกัน เลยบอกให้โรเซ่ลองไปออดิชั่นดู และจองตั๋วเครื่องบินให้เธอไปออดิชั่นที่เมืองนั้น ซึ่งโรเซ่ก็ตอบตกลงไปทันทีเลย เพราะเธอชื่นชอบ Big Bang ถึงขั้นจำท่อนแรปได้ทั้งหมด และร้องเพลงของ 2NE1 ได้ทุกเพลงเลยด้วย พอมาถึงวันออดิชั่น การแข่งขันดุเดือดมากๆ จากผู้สมัคร 700 คน โรเซ่เป็นเพียงคนเดียวที่ออดิชั่นผ่านมาได้ และเซ็นสัญญาเป็นเด็กฝึก YG ในปี 2012 โรเซ่ก็ได้ลาออกจากโรงเรียนโดยไม่บอกเหตุผลใดๆกับเพื่อนๆ และเดินทางตัวคนเดียวมาฝึกที่เกาหลี หลังจากนั้น YG ก็ได้ประกาศ Line Up Member BLACKPINK โดยมีชื่อของโรเซ่เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งถือว่าเป็น New Face Member ลึกลับที่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเลยทีเดียว เป็น member ที่มีระยะเวลาการฝึกสั้นที่สุดด้วย แต่ความสามารถนั้นโดดเด่นไม่เป็นสองรองใคร เคยได้ featuring ในเพลง Without You ของ GD ด้วย แต่ตอนนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของเธอ โรเซ่ก็เลยถือว่าเป็น member ที่ลึกลับที่สุดในวง BLACKPINK ณ เวลานั้นนั่นเอง กว่าจะมาเป็น BLACKPINK ที่มีสมาชิก 4 คน ความจริงในตอนนั้นมีเด็กฝึกที่วนเวียนเข้าออกค่าย ก็ราวๆ 20-30 คนเลยทีเดียว และความจริง BLACKPINK ได้ถูกคาดเอาไว้ว่า จะมี member มากกว่า 4 คน ตอนแรกมีการฝึกกัน 7 คนบ้าง 9 คนบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป เพื่อหาส่วนผสมที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็น BLACKPINK ตอนนั้นจีซูบอกว่า เธอก็ได้คาดเดาเอาว่า จะมีลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็ตัวเธอเอง แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะมีใครกันนะที่จะได้มาอยู่ใน line up อีก YG ก็คัดเลือกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเหลือสมาชิกอยู่เพียงแค่ 4 คน ซึ่งก็คือสมาชิก BLACKPINK ในปัจจุบันนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว คัดสรรมาแล้วอย่างดีจริงๆนะคะ เพราะว่าเดบิวต์มาแล้ว BLACKPINK ก็ประสบความสำเร็จ ดังระเบิดไปไกลถึงระดับโลกเลย และกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน แถมเร็วๆนี้พวกเธอก็จะ comeback และเดินสาย World Tour อีกครั้งแล้วด้วย ตั้งตารอพวกเธอกลับมาโชว์ความปังในปีนี้กันได้เลยถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำ อยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ